ขี้ทีพี่น้องขี้ที มันสิเดียวไปให้มันเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่เดี๋ยวไปให้มันละลายทิ้งซื่อบ่ล่ะ นี่ใส่ไปเลย ใส่ไปส่วน นี่ เหลืออยู่หน่วยหนึ่งใส่ไปหมดเลย มักไอศกรีมพี่น้องบ่ต้องย่านอ้วนหรอกพี่น้องมันอ้วนแล้วพี่นายน่ะ ลดบ่ได้แล้วพ่อใหญ่น่ะสิลดยามใดก็ลดบ่ได้แล้วเพราะว่าข่อยเฮ็ดอาหารให้เรากินแซ่บโพดซั่นว่า แต่ว่าแม่นอีหยังแน่เป็นตาแซ่บซื้อมาก็มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเพิ่นว่ามันลดบ่ได้พี่น้องคันบ่ซื้อมาก็อยากกินได้ถามหาได้ว่าเฮ้ยแถวนั้นบ่มีบ่อันนี้บ่มีบ่เนี่ยคันบ่ซื้อมา จำเป็นซื้อล่ะมันบ่ล่ะพี่น้อง ใส่นมบัดนี้ใส่นม ใส่นม อันนี้เสียบปลั๊กเลย ข้าวสุกแล้ว ปิดก่อน สุกแล้วเดี๋ยวจะค่อยก่อนเฮ็ดนี่ก่อน พวกเจ้าได้ยินเสียงนี่อันนี้ห้องกันจังบ่ดังแฮงค่ะจังบ่สะเทือนค่ะเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะข้อยก็อยู่จังซี่แหละจ้ะตามภาษา อันนี้แบบสูตรสมัยโบราณเนี่ยปั้นดีพี่น้องปั้นดีดี มา บ่สุดยอดเลย เนี่ยเลยข้าวเดียว มาไว้นี่ มาไว้นี่มาไว้นี่ แก้วอันนี้แก้วนมข่อยมันก็แก้วนี่แก้วของพ่อใหญ่ไปกินนมเลยบัดนี้ข่อยเทนมของข่อยใส่แก้วเต็มแก้ว ของข่อยก็กินแต่นมมื้อนี้ หมดแล้วเห็นบ่ แล้ว วันนี้ให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ได้แก้วนึงเหลืออยู่น้อยนึงเดี๋ยวข่อยเอานี่ไปให้ลาวก่อนแป๊บนึง มาแล้วพี่น้องมาแล้วเดี๋ยวข่อยตักข้าวก่อนเนาะวันนี้เนาะ ระฆังดังแล้ว เอาข้าวใส่ก่อนมัน เอาไปสุกแล้ว บ่ ข้าว ข่อยจะมาคนในนี่เอาคนในกองข้าวเอาไปซื้อหวดใหม่ก็ยังไม่ได้ไปอยู่ เมื่อวานข้อยก็ไปอันนั้นเนี่ยไปช้อปปิ้งไปนั่นไปนี่ ว่าจะซื้อหัวข้อยก็ลืมไหมพี่น้องลืม เป็นคนขี้ลืมไง ว่าน่ะมากินข้าวนำข่อยบัดนี้ มามามา แล้วล่ะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปกินนะจ๊ะเด้อพ้อกันคลิปกินเนาะจ้ะเนาะฮักสุขุสุคนเดี๋ยวข่อยเคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวก่อนมากินข้าวนำข่อยเนาะจ้ะเนาะกินข้าวกับนี่ล่ะนี่ๆข่อยสิให้เบิ่ง เฮ็ดไว้เดี๋ยวข่อยสิไปเก็บอัน ผักยอดเสาวรสมาลวกจักหน่อยก่อน มาลวกจักหน่อยพอได้กินกับตำแตงนี่ล่ะทอดไข่ข่อยมีเท่านี้2หน่วยได้จ้ะนี่2หน่วย แล้วก็ตำแตงไปจะแซ่บไปจะสี แล้วก็นมข้าวเหนียวเท่านั้นแหละจ้ะบ่มีอัน หมูบ่มีหมาบ่มีเป็ดบ่มีไก่แล้วมีหยังเลยมีเท่านี้แหละจ้ะมีแต่ไข่ไก่เอาแล้วก็สิไปเก็บยอดสับปะรดมาจะข้าวก่อนเนาะจ้ะเนาะบ่โดนพ้อกันใหม่คลิปกินเนาะจ้ะเนาะฮักสุขุสุคนนะจ้ะได้วัน ร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์คือเก่าล่ะจ้ะหวัดดีจ้า